สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมอนะคะ มาทำการแทนอ่านคำบรรยายดวงของป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์ค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะ ป้าหมอไม่สบายนิดหน่อยนะคะ เบลล่าก็เลยทำหน้าที่แทนนะคะ ป้าหมอค่ะ แต่คำทำนายคือป้าหมอแต่อ่านบรรยายโดยเบลล่าลูกสาวป้าหมอนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ พี่น้องทุกท่านบางท่านก็อาจจะทำงานบางท่านก็อาจจะหยุดพักผ่อน วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ได้หยุดพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มาทำนายดวงรายวันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งตรงกับแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สาม ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็สามารถทำการมงคลได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่ สู่ขอนะคะ แต่งงาน หรือว่าทำกิจการ เริ่มต้นกิจการเนี่ยก็ดีมากเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ เบลล่าก็ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกำลังใจให้กับแม่หมอ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยนะคะ ก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะและก็เบลล่าก็ขอฝากภาพพักหน้าจอเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีก็ทักไลน์มาหาเบลล่าด้วยนะคะ เพื่อเสริมความปังในวันที่หนึ่งมีนานี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทักมานะคะ เอาละค่ะ เรามาดูดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันค่ะ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะดูว่าวิตกกังวลในหลายๆเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของสุขภาพตัวเองค่ะ คนในครอบครัว คนรักบริวารมีความกังวลเป็นพิเศษในเรื่องของโควิดค่ะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการเงินค่ะ มีความรู้สึกว่าควบคุมการเงินไม่ได้ แต่ในวันพรุ่งนี้ก็จะมียอดเงินเข้ามานะคะ ทันการแน่นอนค่ะ และไพ่สรุปขึ้นแปดถ้วยนะคะ ก็คิดว่าจะเดินทางออกนอกพื้นที่ค่ะอยากจะหาเงินหางาน แนะนำว่าให้มีเป้าหมายไปเลยค่ะ แต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ให้อยู่กับที่ไปก่อนค่ะ ส่วนเลขนำโชคในวันอาทิตย์นะคะ ก็คือ หนึ่งแปดสามสี่ ค่ะ หนึ่งแปดสามสี่ ค่ะ ขอให้พี่น้องวันอาทิตย์ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ เรามาดูผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องค่ะ มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน แต่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ใครที่สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะมีโอกาสสอบผ่านแล้วล่ะค่ะ สอบติดได้ตำแหน่งงานที่มั่นคงสูงขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินหาเงินเก่งค่ะ เงินเข้ามาไม่ขาดมือเลยล่ะค่ะ แต่ก็ใช้หมดเพราะมีภาระหนี้สินตอนนี้นะคะก็หามาใช้ได้ก็คือในการหมุนนั่นเองค่ะ และมีภาระในเรื่องของการซ่อมรถผ่อนรถ ผ่อนค่างวดรถไพ่สรุปนะคะ คือไพ่พระฤาษีค่ะ มีความหมายว่าเราจะต้องพอเพียงพอใจในสิ่งที่เรามี และทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะ ได้มาเท่าไหร่ก็บริหารจัดการเท่านั้น อย่ากดดันตัวเองและตึงเครียดค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูเลขนำโชคกันนะคะ ก็คือเลข หนึ่งสี่เก้าห้า ค่ะ เลข หนึ่งสี่เก้าห้า ค่ะ เรามาดูผู้ที่เกิดในวันอังคารกันค่ะ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ในวันพรุ่งนี้ก็จะขายของดีค่ะ มีเงินเข้ามาเจรจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ เข้ามานะคะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ในการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ การทำผิดกฎผิดระเบียบนะคะ ก็ระวังจะเกิดความโลภนะคะ และระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะ พี่น้องวันอังคารนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปทำกิจทำการ และก็สำเร็จค่ะ และก็โชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจแบบกระทันหันกันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูเลขนำโชคกันนะคะ สามหนึ่งห้าเก้า ค่ะ สามหนึ่งห้าเก้า ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องวันอังคารเฮงๆรวยๆค่ะ ต่อไปเรามาดูพี่น้องที่เกิดในวันพุธกลางวันกันบ้างค่ะ ในวันพุธกลางวันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็จะเข้มแข็งมีพลังเหมือนเด็กๆค่ะ มีความรู้สึกว่ายังไงแล้วเราก็ต้องสู้กับปัญหาอุปสรรคสู้กับงานให้ได้ค่ะ เพื่อคนในครอบครัวบุตรหลานพ่อแม่ พี่น้องจะได้กินดีอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ยังไงแล้วทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จด้วยความคิดสร้างสรรค์ พรสวรรค์ของพี่น้องวันพุธกลางวัน และพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เลขนำโชคก็คือ สองหนึ่งหกสี่ สองหนึ่งหกสี่ ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องวันพุธกลางวันเฮงๆรวยๆนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนกันบ้างดีกว่าค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีทางเลือกสองทางให้เราเลือกค่ะ และมีความรู้สึกอึดอัด ไม่อยากจะเลือกสักอย่าง อย่างไงแล้วแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางคืนจะต้องเลือกนะคะ เลือกในสิ่งที่ดีที่สุด และมองว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการงานธุรกิจที่จะเริ่มต้นใหม่ และธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่ หรือการงานนั้น มีการที่ต้องเดินทางหรือโยกย้ายจากที่เดิม ดูว่าจะไม่อยากไปประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงแล้วแล้วก็ไพ่อัศวินไม้เท้ากับราชาไม้เท้า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะดีกว่าครั้งที่ผ่านมาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ตัดสินใจในสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพ เอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาค่ะ มีโอกาสจะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยได้ด้วยค่ะ ในเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้ ห้าสองหนึ่งห้า ค่ะ ห้าสองหนึ่งห้า ค่ะ ขอให้พี่น้องวันพุธกลางคืนเฮงๆรวยๆค่ะ เรามาดูพี่น้องที่เกิดวันพฤหัสบดีกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะโชว์ในเรื่องของการตัดสินใจหรือการตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่คิดว่าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พี่น้องวันพฤหัสบดีมีเกณฑ์จะแต่งงานค่ะ และดูเหมือนกับว่าจะกดดันตัวเองตึงเครียด ไม่แน่ใจกับความรักในครั้งนี้ค่ะ กลัวว่าถ้าตัดสินใจไปแล้วจะผิดพลาด หรือไม่ก็เจอคนที่ไม่ใช่ ไม่ใช่คู่เรา หรือกลัวว่าจะผิดศีลธรรม เป็นของคนอื่น เลยต้องปิดกั้นตัวเองเอาไว้ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากให้พี่น้องวันพฤหัสบดี เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ พี่น้องวันพฤหัสบดีจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค่ะ และมีคนรักช่วยเหลือเกื้อกูลค้ำจุนเราเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้นะคะ คือ สี่สองศูนย์สอง สี่สองศูนย์สอง ขอให้พี่น้องวันพฤหัสบดีเฮงๆรวยๆค่ะ เรามาดูพี่น้องวันศุกร์กันบ้างดีกว่าค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ รู้สึกว่าจะยุ่งอีรุงตุงนังนะคะ โดยเฉพาะเรื่องภาระงานค่ะ ที่ยังไม่เสร็จ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์บางท่านก็คงจะทำงานอยู่ ระวังบริวารจะทำให้เดือดร้อนนะคะ ทิ้งงานเอาไว้ให้เราทำและไม่เสร็จทันเวลาค่ะ วันศุกร์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ขึ้นไพ่ห้าถ้วยค่ะ ก็คืออย่าคิดย้อนหลัง อย่าจิตตก อย่าคิดล่วงหน้า ให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ และทุกอย่างจะดีแน่นอนค่ะ เพราะไพ่ตัวตนขึ้นสี่ไม้เท้าคือความมั่นคงของครอบครัวที่ยังมีอยู่นะคะ ยังไงเบลล่าก็เอาใจช่วยพี่น้องวันศุกร์นะคะ เอาละค่ะ เลขนำโชคของพี่น้องวันศุกร์ก็คือ สี่ห้าสองหนึ่ง ค่ะ สี่ห้าสองหนึ่ง ค่ะ ขอให้พี่น้องวันศุกร์เฮงๆรวยๆค่ะ เรามาดูผู้ที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างดีกว่าค่ะ พี่น้องวันเสาร์รู้สึกว่าการเงินจะคล่องมือขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดค่ะ แต่ได้ง่ายใช้คล่องค่ะ เพราะว่ามีภาระหนี้สิน มีส่วนที่จะต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการออกเดินทางค่ะ และว่าพรุ่งนี้นะคะ ถ้ารอข่าวอะไรก็จะได้รับเป็นข่าวดีค่ะ และมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการ จะมีการสั่งออเดอร์เข้ามา ขายของออนไลน์ก็จะขายดีมากค่ะ แต่จะขึ้นไพ่ดาบนิดนึงนะคะ ก็คือไพ่สรุปห้าดาบนะคะ คือให้ระมัดระวังบริวารทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้ค่ะ เช่นหยุดงานแบบไม่บอกกล่าว ระมัดระวังเรื่องสัญญานะคะ รับผิดชอบเรื่องค้ำเรื่องกู้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เลขนำโชคในวันพรุ่งนี้ของคนวันเสาร์นะคะ ก็คือ แปดหกสามห้า ค่ะ แปดหกสามห้า ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องวันเสาร์เฮงๆรวยๆค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็จบการทำนายดวงนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้พี่น้องกินดีอยู่ดี มีสุขนะคะ คิดอะไรก็ให้สมหวังดั่งใจค่ะ ท้ายคลิปจะเป็นธูปปู่นะคะ